พี่น้อง ปอดของแม่มานี่หางเขาแล้ว อู้ระวังระวัง ป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สวดเลยระบอด
จัดเลย อู้อู้ ตัก อู้ เอาเดี๋ยวบนเอา ซ้าย ฟ้ากวาง สวัสดีครับเอามาเจอมาเจอพ่อใหญ่คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้นัดนัดทีมไปแล้ว นัดเราบ่เห็นพี่น้อง สามโมงกว่าแล้ว ยังยังยังบ่เห็นกันเลย เจอแล้วเจอแล้ว เอาเบิ่งหมายเลย เอาพี่น้องมือมีสองทีม ทีมบ้านกลางเนี้ยไป ทางโค้งผุนโค้งผุนพี่น้อง เพิ่นว่างดางไปโค้งผุนเพิ่นไล่ไปผุน มาหาคนหาพื้น อันนี้ทีมดอนทรายครับ คุยมาเท่า พอให้หลักกำลังว่างดาง บ่บ่ไหลเลยพี่น้องเอาเลยพี่ เง่าคักนี่พูน ฮอดถนน เอาคนกับประมาณทำกันละหาคนด้วยกันถนัดมองได้เอาเลยมือนี่ของเล็กๆเคยเคยมาเอาเหรอพี่น้องอาจจะยามเก่าจักหน่อย ก็คิดว่าสิได้คือเก่านี่ล่ะ เอามือนี้ใส่สูตรจอบบอนพี่น้องนางนางล่อบอน คล้องคล้องหน่อยๆต่อไปก็สิรั่วเลยล่ะ จอบซะที่แรก <laughs> กิมว่าจอบซะที่แรก แล้วหัวจะแล้วเขาหัวจะพอเล่าเลยมือนี่เอาเอา หันบอนที่แรกก็สิใส่บอนซะเกินหลังจากนั้นก็คือสิรั่วเลยล่ะบัดนี้ ให้มันได้แลนขึ้นมือนั้นได้ไงเจเฮา เดี๋ยวไปลักเฮ้ย มีกัดดางก็ได้ไหมเดี๋ยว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 พี่น้อง <laughs> ปาด กัดดางซื้อๆไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลียนเลียนเลียน ปาด ปาดขึ้นไงแท้
อยู่หลังรถ
ฮะฮะ อีอีหยังก็น้อยใส่อยู่หลังรถ
เด้อ เอาใส่ผมไปเด้อ
โอ้เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าป้า
ได้แล้วครับยังไม่ทันได้ตึกอยู่ มันแรงต่ำ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้อยใส่มาใส่ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันใส่
โอ้ไปลัก
แล้วแล้ว
มาแล้วตัวแรก อู้ ไม่พี่น้องปิดปิดปิด ไม่ได้แล้วแม่บุโดดออกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอามัดมัดซะเกินเฮา มันง่มถือกันนะ
ฮะ
ง่มถือ
แม่น
มีพระท่านได้ตึกเด้พี่น้องง่มถือ
กูใส่ตุ่มเลยเหรอเนาะ
ว้ายฝีมือเลยว่ะ
เดี๋ยวหา
เราหาอีกเหรอ
นี่ก็บอกหาไม่ขึ้น
ป้าขนาดเคี้ยซื้อๆก็ได้แล้วพี่น้อง คือสิมันที่ดอกมือนี่ มันจะไปพุ่นแล้ว นี่มันเป็นช่วงอะไร
มันบ่อยู่เสียงแรงไปบ่ทัน
มัดมัดเด็ดมองเก้าซื่อๆใดนี่นี่นี่ มองนี่มัดเด็ด <laughs> มองนี่มัดเด็ดพออย่าลัก โอ้มองนี่มัดเด็ดเล่าเลยนี่
เสียงบ่อนอยู่
จัดเลย อู้กวงคักกวงคัก ปันแล้วก็
มันบ่อนอยู่นี่
นิกนิกนิกยังน้อยพี่น้อง นั่นละมันอยู่กันละ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้ที่นี่
บ่
โอ้ยบ่บ่สู้เลยดิ
บ่
อืม
ไม่ใส่บ่
ลบไปใส่น้อนี่
ลบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยว้ายสีงามแท้
สอง
มีใส่เดียวกันกับตัวหันเนี่ยเนาะ
แปด
ไม่มันในหลักป่าพี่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 
เอาขึ้นไปเลย
โอ้เราโยนขึ้นมาพี่น้อง เอาเอาเราโยนขึ้นมาไหมเอาไปเก็บไปเก็บให้เรากัน ว้ายไปชนไปชน โอ้เกียร์ขี้ดินลำออมเลยพี่น้องสวยสวย โอ้ใส่เดียวกันเลยพี่น้องโอ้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  ใส่เดียวกันใส่เดียวกันเอาเก็บให้เราก่อน พออย่ารัก โอ้ตัวนี้น้อยก็น้อยหนึ่ง โอ้ซ้ำกันว่ะ สูสีสูสี โอ้นี่ไหม
ฟังคุณบ่
เออเออเอาเร็วเลย ไปกวางมือเทกิม สุดยอด
บ่ถึงฟัง
แล้ววายยังเฮ้ยมุดเลยไหมเฮ้ย ว้ายพี่กิม
ปลาสูด
โอ้ยปลาสูดตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
ปลาสูดปลาสูด
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้งามพี่น้องงาม คือตัวใหญ่เนาะ ปลาสูดว่าไงไหม
ปลาสูดปลาสูดปลาสูด
ไอ้รัก ปลาสูดไง
ปลาสูดเลยระบอด
โอ้บ่อใหญ่เนาะมาหาได้ปลาคออีกตัวหนึ่งเตี๋ย
คอน้อย
โอ้ยกินพี่น้อง เจ้าได้ปลาคอมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เบิ่งหันปลาสูดปลากระสูบ
งู
บ่บ่ได้เห็นเราโดนเราเราเกี่ยวเขาแล้วแล้วจังไหนมา
เหตุงาน
เพิ่งเห็นงานพุ่นนะ อ๋อทางผู้ที่มีตะเป๋อ ไปยบน แล้วก็ยังเจอยังเจอน่าจะอยู่ริมหมู่ พุ่นสูดคว้างเลยมือนี่
ปลาคอน้อย
เฮ้ย <laughs> ดูแท้ เฮ้ย เฮ้ยหมดแล้ว ป้ายายกินไหม เอาเอาเอาเบาว่าหันไหม หมดอีกแล้วไหม
ข้อน้อยข้อน้อย
ตัวไม่ใหญ่อุ้ยงามมาเลย พูน สวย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 
เลี่ยมกี่เก้าเขาเนาะ
เพิ่นมาเอาดูเลยได้มองนี่ยังยังได้คือเก่าอยู่ โอ้เพิ่นมีระบบปลดล็อกอย่างดีตัวนี้ เอาเป็นสามแต้มป่ะ เอ้ยสามแล้วพี่น้อง
สามแล้ว
โอ้โห สามแล้วไหมสามแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ยงามงามมาประสูตร โอ้ปลาคอสองวะ
โอ้เป็นพอกัน
อุ้ยปลาคองามมาดิ โอ้ ปนแกงนี่ละงามอยู่ โอเคเลยพี่น้องเอาเอา ปลาสูตรดินดี เอาเราคุ้มอีกอยู่ พูดไหมเง่าไปพูดไหม พูดทีมงานเอาเห็นแต่หัว เอาเอาเอา
โอ้ปานนั่นแหละมันจะสนุกวาง
ปลาไก่ขากิลีพี่น้อง ยังเพิ่นดึงปลาขึ้นแต่ละคนเนี่ยสนุกแลนละมือนี่ เอามาเบิ่งสองอาวุโส ตาเป๋อ ตาเป๋อสวัสดีครับ ตาเป๋อครับพยาบลเอา มาหอดมุดแล้วไหม เฮ้ยพยาบลมุดแล้ว มีรุ่นเลยนี่ คือสั้นแต่ว่า เอาไม่เฮ้ย
บ่ทุกหน่อยตัวนี้ละ
ปลาทุกหน่อยปลาทุกหน่อยนี่โอ้ช่างมาให้เราเลยว้ายงามงามงาม ปลาโทถือกระช่างมาพอดี อึ๊บอึ๊บอึ๊บ กระช่างเจ้าดิเนาะ กระช่างเจ้าป่ะนี่
เออ
ว้ายกระช่างมาให้เราพอดีพี่น้องปลาดุกได้ขึ้นขึ้นเลย เอาเอาจังจังปิดโอ้ยงามงาม อู้
อ๋อ
เอาแต้มแรกเลยเนาะ
เออแต้มแรกเลย
สวยบ่ได้เห็นโดน เกี่ยวเขาแล้วจังพอกันพอบน
พ่อกันแล้วเฮาบัดนี้กันพ่อแล้วพ่อเลยได้บัดนี้
บ่อยู่เด้อบ่ติ
บ่อยู่ได้บัดนี้พ่อดูได้
<laughs> อู้ระวานไหลมาเรื่อยๆวะ ตีละปากทอพี่น้อง เป็นถนนขามไปฟังพุ่น นี่เอาเง่าอีหลีมือนี่ บ่ไหลเลย พุ่นเง่าไหลไปตามลำห้วยนี่แหละว่าง เป็นหมองเป็นหมองไปพูนโหมไพ่พี่น้อง ฟังไกลๆก็มีอีกทีมหนึ่ง ปลาช่อน <laughs> มาหอดแล้วไรเลย เอาเอาเอาหลุนงามอยู่หลุนปนก่อน
ปนหลุนปน
เก็บตกเลยพี่น้องเพราะว่าไม้นี่เคยมาเอาดูแล้ว มาได้ก็ได้คือเขา นี่หัวแต่เริ่มต้น ว่านพุละเทีย สวย สวยสวย เออ เจอเจ็บ เอาได้ได้สุกคนแล้วพี่น้องได้สุกคนแล้ว สู้กันไป อู้ตะเปือขึ้นแห ได้ป่ะออกไปแล้วเดี๋ยวบ่อนมานะ ไปเจอคือเป็นหยุดๆมานะแล้ววะ
ไม่ใช่
โอ้ใส่ขางกันเลยเตรียมรับหวยเลยจ้าเตรียมรับหวย
มาบ่อนอยู่กับไม่ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยยังอยู่ดังเฮ้ยเราจัดเลยไปเจอจัดเลยอู้
ว่านเอาไม้ก็ได้ตัว
กลัวหมอกลัวอย่างเดียวพี่น้องบ่กลัวโกได้มันหน่อยกลัวอยู่แล้วจักดึงลงเอา
ได้หรอ
เอาตาตาแล้วคุ้มเลยพี่น้องนักหวานอโบโส
โอ้
ประจำทีมมีใช่แล้วไหมเฮ้ยเชื่อดึงไม่เองเหรอพุ่นปลาช่อนไหมไม่หวานต้องหันไหม
ย จังว่าไหม
แล้วหวานกวมบ่ได้บอนเนี่ยเนาะ
บ่ได้บ่อน
บ่ได้บอนแล้วหวานเลยเอาเอาเอาใส่นี่แหละใส่หลายอยู่ใส่กับบ่น้อยแต่กับบ่ใหญ่โอ้ไปยิ้มดึกอีกแล้วข้างพุ่นเอาเอาเอาลองมาเก็บอีกแล้ว
เพิ่นเอาบอนอย่างเดียว
ป้าบ่บอนแล้วนำเลยได้คือเก่า
อันนี้ครีมแล้วเอาเป็นโตแล้วดิแล้ว
ของแท้ตัวนี้
ตัวใหญ่ว่าให้ฝากที่ตามันสิบ่หลมป้อมเอาโตก็มันหลมป้อมนี่เด้อ
เอาเอาเก็บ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 ปลาแกงปลาป่น
มือใครตัว นี่เหรอบ่มีจริง
เอา สวยเอายายจิมว่าสัมผัสปลาคออยู่เอามันเลิกกลางพี่น้องเลิกกลางแล้วว่าบ่เลิกก็นั่นเลิกปะคักขาขาพอดีบ่ขีดถึกตมพอดีเอ้ยหมุดอีกแล้วว้ายพี่น้องเอ้ยฮะ
บ่เห็น
บ่ท่านเห็นบ่ท่านเห็น
โอ้ถึงบอกเลือกทำไง
มองนี่เลยก็โม
นั่นเอ้ยบ่เอาไว้แล้ว
ไปยังเฮ้ยตามแล้วเฮ้ยไม่ตามแล้วมานี่ <laughs> ว่าที่ลือเดียวกันว่าที่ลือตามได้ปะได้ไป
โอ้ยได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้สิจับเฮีย
กำลังที่ลือวะนะบ่ตามมาสิบ่เอาได้เลยป่ะนี่เอาเอาเอาดูใกล้สวย
จับเฮียก็เราสิมุดจับตีแหเดียวให้แต่มาตามคนคาดที่ใดมันเสือก
ค่าที่ได้สวยงามมือเก่าเลยพี่น้อง
หาซุ่นแต่ที่แรก หาจนว่า
อุ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่ โอ้ ว้ายโอ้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 
เปิดปากกันนะ
โอ้ เดี๋ยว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 ปลาตัวนี้ไง เดี๋ยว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  เขาวะเขาวะโอ้เดี๋ยวโอ้ตาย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  พี่ตัวนี้ไงวะโอ้ระวังระวังข้างในเขาอยู่โอ้เขาแล้ว โอ้ปล่อยปล่อย ปลางามพี่น้องงาม
เปิดปากหน่อยพอ
โอ้ยน้อยเออ แม่ หมานแถววะ สายใหญ่สายใหญ่อุ้ย ปาด งามอยู่เนาะ
งามอยู่
งามงามงามปลางามครับพี่น้อง ปาด
พอดี
โอ้ถือว่าเล่าหมานพี่น้อง ว่าว่าว่าสีลือแล้ว ตำเล่าพอดี ได้มาเพิ่มเป็นสี่แต้มมาเบิง โอ้ยงามงามพี่น้อง อุ้ย เบิ่งเนี่ยไปใส่ตัวหันตัวไง ป้าตัว ตัวหันสวยเลย
มูรุ่นเราแปลได้นะ
โอ้งาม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 
แปลได้แบบนี้ครับ
เอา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 พี่น้องหมานแล้วมือนี่ ไม้เดิมๆยังหมาน
ครับมุดขาคนนั้น
เอาเราลือแล้วพี่น้อง โอเคเลย
จากเทียนมาอยู่โน่น
เออ เฮ้ย ป้า เฮ้ย เออ เว้ย
ปลาขาวอยู่ในนี่หลายตัวเลย
เอาไว้ก่อนไหมเนาะ
มาไว้ก่อน
มักไว้ก่อนมักไว้ก่อน เอาไปเก็บกันนะนะ ปลาน้อยเห็นปะ
ปลาน้อย
ปลาน้อยปลาต่างๆอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อยู่หันหลายตัวอยู่ นี่ปล่อยไว้
โอ้อยู่ห่มจังน้อยพี่น้อง ลมลมพอดี ปลาสร้อยหนึ่งตัวนี้ โอ้หลายตัวนี้ ปลาขาวอู้ ปลาจอก
โอ้
โอ้ปลาคอน้อยคอน้อยคอน้อย โอ้คอน้อยอีกแล้ว <laughs> รุ่นนี้หลายวะ โอ้โอ้โอ้ ปลาขาวปลาปลากีเขาปี ปลาอีแป่ง มาอีกแล้วใบออกมาอีกแล้ว
นี่
ปลาสร้อย
ช่อย
โอ้ยเอาไปมาหลายขึ้นหลายขึ้นวะ พ่ออย่ารัก ตาแล้วได้ตัวหนึ่งเหรอพี่น้อง ตาเปยไหม <coughs> เดี๋ยวลงมาเป็นคือสีใหญ่ๆอะ อุ๊บ ไปฟ้องมึงป่าแล้วกันนะ โอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวงามอยู่นี่ เอาเบอร์ของตาเปยพี่น้องโอ้ยคนลนอยู่นี่ไหม ป้าพี่น้องพี่น้อง สวยเลย พูนพูนพูน ตาเปย เราเห็ดแล้ว ใส่งามเลยพี่น้องนี่ เอาเอาเราเขี่ยแขอยู่ ที่เจอกับว่าจุ๊บโอ้
บ่ตั้งแต่ผมว่านแหแล้ว
เอาดิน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  เอาโลดจัดเลยเฮา
ว่านน้องกลางฟังคือแบบเสือว่านกันอ่ะอันนี้เสือมัน
เออมันทำมันเท่าได้เนาะ ว่านขางฟางไปเรื่อยๆไหม ตาเราจะอะไรตามฟางไปเรื่อยๆเลย มันคือไหลลง
นั่นน่ะตาว่านรถ
จังหวะได้ปะ
บ่ได้จังหวะไงเจ้ะ
มันหลอกออกน้องฟังมันบ่ได้ออก
ป้ากวงเดี๋ยวตาไหม ก็โทษว่านได้กวงคักวะบ่เหลียหรอกวันนี้ นี่นี่เขาจะเอาทีนี้มันบอดมันหัน แต่ว่าโดนอยู่โดนก็ได้คือเก่า
บนนี้ไปใส่หรอก
บ่หนีพะนะแล้ววะ
ใส่
จัดเลย
บ่อนนี่ใส่อยู่หันละ
เออกวมฟังพี่น้องปลาเขาฟัง เอา ว่านเป็นได้เด้พี่น้อง บ่ได้ตัวน้อยกับตัวใหญ่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม้นี่
ได้
พอพอมาเอาดูเราก็ยังยังได้ปลาคือเก่า ปลาข้อ ตัวบ่ใหญ่
ช่อนน้อย ช่อนเล็กช่อนเล็ก
เอาเอาเก็บไปสู่รุ่นละพี่น้อง ลงไป อุ้ยตัวใหญ่โดดไหม โอ้ย งามงามเลยเด้ปุดปุด เอ้ยกระช่างนี่งามไปเลยอุ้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 ย
ปลาจอก ปลาจอกตัวนี้
อุ้ยปลาจอกตัวใหญ่ด้วย
อ๋อกระจอกจอกตัวนี้ก็บอด
อืมปลาจอก เอาหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ เอา ตึกป่าวานแหหาป่ามาได้พักหนึ่งแล้วพี่น้อง มีมีบ่อนอยู่จ่อบ่อนกันแล้ว มันกวงมือนี่ กัดเงี้ยวๆซ้ำบ่กัดละเพราะว่าปล่อยเงี้ยวเลย ไปตามลำห้วยนี่แหละ
จนนั่นแล้ว
ก็ก็พอได้เก็บอยู่ได้เล็บอยู่ ปลากระโตงามอยู่ เอาเอาล่อบอดล่อบอด
ดาวนึงฝุ่นก็ดาวนึง
<laughs> เอาสู่ต่อพี่น้อง ลงไปนางให้ดึกเลย วานไหลเล่นวะ เอาเดี๋ยวบนจัดเลยวะ กวงฟัง พาตัวตัว มีได้หรือไม่ พอโทษยายบนนะ โอ้เราวาน วานกับว่าพันไดเลยพี่น้องก็ งามงามงาม สวยโอ้ยายบนโอ้ตัวงามตัวงาม พี่เผลอเอาแล้วได้นี่ <laughs> เอาแล้ว เริ่มเก็บแล้วเริ่มเก็บแล้ว เอาเอาเอา สาย เอาหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว โอ้นี่แหละกะวานนะบุญวะ โอ้คล้องหน่อยๆคือเก่าแล้วพี่น้อง
สามสี่ตัว
เอาเอาสามสี่ตัวแล้วเนาะ เอาเอาเอาพอได้ปนได้แกงแล้วโอ้ยังมีบ่อนนี่นี่บุญยังมีบ่อนทางหนาอยู่
เดี๋ยวแรงแล้วแล้ว
เอานี่เจอขึ้นแห แล้วว่าบ่จำเป็นต้องบ่อน ไปเรื่อยๆบ่อนก็ดี เพราะบ่อนกับว่านไปเรื่อยๆเพราะว่าปลา มันคล่องหน่อย เฮาวานเต็มหนาไปเรื่อยๆมีโอกาส เอายังกินไปยัง เฮ้ยปลาคุยล่ามพะนะเอาบางทีเจอว่านกัน
ขาว
โอ้ปลาขาวคุยลาม
กล้าไปหอดพุ่น
เอานี่เจอแล้วจัดเลย สวย ว่านเมือฟังน้ำเรื่อยๆเลยพี่น้อง เอายี่กิมได้ปลาคุยลาม
ก็ได้หมดนี่แล้ว
ปลาขาว เฮ้ยเราว่ามีปลาไง
บ่แมนพอคอ
ปลาคอปลาคอเอาเอาเน็กไปกัน
ไปไว้นี่ล่ะ
ใจเย็นใจเย็นมีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว
ได้
เฮ้ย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  รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น รุ่นระทึกรุ่นระทึก โอ้เฮ้ย พันเลยเตะ ว้า ว้าพี่น้อง โอ้ย ไป สุดยอดเลยตัวนี้ ป๊อดของใหญ่ของใหญ่ โอ้เดี๋ยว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 ผมมัน ดึงอันนี้ให้ แม่มานี่หางเขาแล้ว อู้ระวังระวัง ว้าตีนแม่ โอ้ใส่โล่ขึ้นแล้ว แม่ใส่โล่ไหม แม่เห็นอีหลีพี่น้อง
คือว่าสิเห็น
ปลา ตรงนี้ปลาใหญ่ให้เล่น พอใหญ่เจอพี่น้อง เราเราเราเคลียร์อีกอยู่ ดึงปลาคอใหญ่พี่น้องใส่โล่ขึ้นแล้วหมานคือเก่าพี่น้อง คลองเล็กๆยังมีปลาใหญ่ให้เล่นอยู่ตลอด บ่ผิดหวังจักเถียคลองนี่ เอาเอาเบิ่งอีกรอบพี่น้องเอากระช่างขึ้นมาข้างเบื้องเลย นี่นี่กระช่างเราว่างอยู่นี่แหละ ดูอีกครั้งปลาข้อใหญ่ บอกมาเบิ่งกันพี่น้อง กำเต็มมือเลยพี่น้อง อู้อู้กำเต็มมือเลยอู้แต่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 อู้แต่แต่โอ้ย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 คุณรุดออกมาแล้วไปเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้งามงามเอาเอาเอาใส่ขึ้นเลย อู้ตาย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 โอ้ตายตายตาย ได้ไปเอาขึ้นเอาขึ้นกันโอ้ใส่ใส่ใส่ โอ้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  ปลาเราได้หลายดิพี่น้องสรุปในตัวเลย แล้วสิได้เพิ่มอีกหรอพูดพูดพูด งามงามงามปลาเราหลากหลายอยู่มีทุรุ่น ไหลตะลุ่นปนจนหอดลุ่นโล่พี่น้อง เอาปิดไว้ เอามาเบิ่งกระช่างเราพี่น้อง ถุงใส่ปลาพ่อใหญ่กีม เราหมานเลยพี่น้องเราก็ได้หลายคือกัน พ่อใหญ่เจอได้ปลาคอใหญ่ ยายกีมก็ได้หลากหลายปลา เอาเบิ่งจักหน่อย อุ้ยปลางามนี่ นี่มันงามมากแท้ ปลาเราเล่นไหม
แหผู้หน่อยมันเขาอยู่จังได
มึงเนี่ย แม่พี่น้องแม่มึง ปลาคอเรางามเด้มึงเนี่ย โอ้เบิ่ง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 ใส่นี่ใส่นี่งามนี่ดิ อุ้ยกำมาหุ่มตัวนี้ตัวนี้ใหญ่เลยถือว่าใหญ่เลยตัวนี้ พูดโอเคพี่น้อง อึบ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  ปลาจอกแล้วห่องจอกจอกเลยอึบ ไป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  โอ้สุดยอดเลย มึงเนี่ยเอา พอให้เกมเอาปลามาเก็บ เอาปลาไปเก็บ อู้
คุยล่าม
อันนี้คุยลามมา
เนี่ยคุยล่าม
อืมปลาขาวคุยลามปลาข้อน้อย
ปกคอใหญ่
<laughs> ข้อใหญ่ <laughs> เอาไปอยู่น้ำมุยไงพุ่น พี่น้อง ปานเอาบุญพี่น้องมือนี่คลองเล็กๆมีปลาให้เล่น สี่ทีมแม่มาร่วมตัวกันอยู่นี่ ผุ่นไหลมาแต่ผุ่นเลย ไหลมาแล้วคนเป็นซ้ายเลยพี่น้อง พูด โอ้อากาศเริ่มอุ่นแล้วเขาแล้วน้ำก็มาตึกปลากันพูน <laughs> สุดพุ่นกัก เอาเอาลุ่นต่ออีกจักหน่อย พ่ออย่ารักเป็นกุ๊กคือเก่าพุ่น แหม่สองหีบเป็นไงเลย ปิ้งปลา น่ากินเหมือนเดิม
เด้อพี่น้องไอ้กินปีกปลานะ
หอมแล้วหอมแล้วโอ้ น่ากินน่ากิน
พริกดูหลายมันบ่สุกเด้
เอากินเขาน้ำกันพี่น้อง เอาหาเขาแล้ววะนี่พ่ออย่ากิน โอ้น่ากินเลยวะนี่ แม่กลางเดินนึกเอาเหรอพี่น้องคุณ
มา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 กินแล้วฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งน่ากินขนาดเลยคือ
เป็นแต่กินหรอกปลาจอบ
ว้ายปิ้งปลาปิ้งเอาพากันกินเขา พี่น้องกินข้าวน้ำกันได้ป่ะนี่
จ้าบ่ได้ดอกไงเกิด
แซ่บคือเก่าพะนะ
ไปกินเขา
แต่เปิ้ว่าแซ่บคือเก่า พูดละเอาเอา
กินหลายแล้วยามมื้อเช้าล่ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้ ปั่นปุละคำสองคำกัน
มาข้ามหรอกอิ่มเลย
สุดยอดของชีวิตพี่น้อง เอาพี่น้อง หาอยู่หากิน ปิ้งปลากินแล้วก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง ตึกมาได้ก็มาปิ้งสู้กันกิน เหลือก็เอาไปสู้ลูกสู้เมียกินมื้อแลง ก็ได้ทุกคนอยู่ ก็คุ้มอยู่มื้อนี้ หมายเดิมๆแต่มีปลาให้เล่น เอาคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ